สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็นผลิตภัณฑ์สกินแคร์ให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะก็มีเพื่อนๆเนี่ยชอบสอบถามกันมาหลังจากที่ว่ารีวิวเป็นผลิตภัณฑ์ของเซเว่นนะคะใน เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยมันจะมีพวกครีมบำรุงหน้าอะไรที่มันแบบราคาไม่แพงเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะหลายตัวด้วยกันวาก็รีวิวไปหลายตัวแล้วนะคะวันนี้ก็หยิบมาอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้ครีมในเซเว่นนะเขามากันแบบเป็นกล่องแล้วนะคะเมื่อก่อนอาจจะเห็นเป็นซองๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่ายี่ห้อนี้เขามากันเป็นกล่องเลยทีเดียวจากที่เคยรีวิวไปจะชอบมีคนถามว่าเฮ้ยเนี่ยมันแบบใช้ดีมากเลยอะอยากได้มันเป็นเป็นกล่องหรือดูเป็นแบบแพ็กเกจที่มันดีกว่าที่มันเป็นซองๆอะไรอย่างนี้เนาะทีนี้อันนี้ก็เลยตอบโจทย์นะคะตัวนี้นะคะก็คือ Bm.B Gold White Expert Cream นั่นเองนะคะตัวนี้ก็มากันเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะในกล่องนะแกะออกมาก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะผลิตภัณฑ์หน้าตาแบบนี้นะคะเป็นกระปุกแล้วก็ค่อนข้างที่จะพกพาง่ายนะคะคือขนาดก็แบบน่ารักกำลังดีนะตัวนี้นะคะส่วนผสมเด่นๆนะคะเขาบอกว่ามีเป็นทองคำบริสุทธิ์แล้วก็กลูตาไทโอนด้วยนะคะเน้นบำรุงในเรื่องของการชะลอการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแล้วก็ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสไม่หมองคล้ำชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะแล้วก็พวกรูขุมขนเนี่ยทำให้กระชับขึ้นนะแล้วก็มอบความชุ่มชื่นให้กับผิวด้วยนะคะนั่นก็คือเป็นหลักๆนะคะสำหรับครีมตัวนี้ที่เป็นคุณสมบัติของเขานะคะมาดูที่ตัวครีมนะคะตัวนี้นะก็มาเป็นกระปุกซึ่งเป็นกระปุกที่ดูดูดูมีคุณภาพดูดูมีการลงทุนอะประมาณนั้นนะคะก็ ข้างในนะคะเปิดออกมานะคะก็จะมีเป็นฝารองกันเลอะว่าเถอะเปิดออกมานะคะก็จะมีเนื้อครีมนะคะนี่เห็น แบบนี้เลยนะคะซึ่งในกล่องนะเขาจะมีเป็น ไม้พายมาให้ด้วยนะคะซึ่งทำให้เราสามารถที่จะเอาผลิตภัณฑ์ออกมาได้แบบไม่ไม่ไม่เอามือเลอะๆของเราควักเข้าไปในกระปุกนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันค่ะ เอาออกมาอย่างนี้นะคะมาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันชัดๆนะคะก็จะเป็นเนื้อสีเหลืองๆแบบนี้นะคะแล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยว่าจะรู้สึกว่ามันจะมีความเป็น มูสมูสนิดนึงนะคะมันจะนิ่มๆอะไรประมาณนี้นะแล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันจะมีความชุ่มชื้นมากๆอยู่ในเนื้อครีมนะคะแต่ว่าพอเวลาทาไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกเหนียวหรือว่าหนัก ตรงผิวที่ทาเลยอ่ะมันมันรู้สึกว่า มันชุ่มชื้นแล้วก็ไม่ได้เคลือบบางอย่างครีมบางอย่างอาจจะรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นแล้วมันก็เคลือบติดกับหน้าอยู่แต่อันนี้ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะคะแล้วก็เรื่องกลิ่นนะคะมีกลิ่นที่ว่ารู้สึกว่ามันมีมีความเป็นหอยทากอยู่อ่ะคือมันไม่ใช่กลิ่นเหม็นนะถ้าใครเคยใช้เป็นครีมหอยทากมันจะมีกลิ่นประมาณนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าเออส่วนผสมเขานี่ก็แน่นอยู่นะมันมีทั้งทองทั้งอะไรเดี๋ยวว่าดูส่วนผสมแป๊บหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะมีส่วนผสมทั้งทองคำบริสุทธิ์นะคะตัวนี้จะช่วยปรับสภาพผิวนะคะพวก ผิวเสื่อมสภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบช่วยผลัดเซลล์ผิวออกไปนะคะแล้วก็จะทำให้ผิวดูนุ่มน่าสัมผัสนะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเมือกหอยทากอย่างที่บอกที่บอกมันมีกลิ่นนะมันมีกลิ่นเหมือนครีมหอยทากจริงด้วยนะมันเป็นใส่เมือกหอยทากจริงด้วยนะคะซึ่งตัวนี้จะสามารถที่จะปรับสภาพผิวนะคะพวกรอยแดงนะคะแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่นด้วยนะคะส่วนผสมต่อมานะคะก็จะคือสารสกัดจากรากชะเอมนะคะตัวนี้จะทำให้ผิวขาวใสนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะมันจะเข้าไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ตัวหนึ่งนะคะที่ทำให้เม็ดสีเมลานินเนี่ย ชะลอชะลอการสร้างเม็ดสีนั่นเองก็ทำให้เราเกิดฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยแบบช้าลงนะคะคือชะลอการเกิดประมาณนั้นนะคะแล้วก็ไปช่วยทำให้เซลล์ผิวที่หมองคล้ำดูจางลงอีกด้วยนะคะนั่นก็คือทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำที่หน้าเราจางลงนั่นเองนะคะต่อมานะคะก็คือ alpha arbutin นะคะตัวนี้จะช่วยป้องกันแสงแดดนะคะที่เป็นสาเหตุของการเกิดฝ้านะคะก็ช่วยปกป้องผิวเราก็ช่วยบำรุงผิวให้เนียนเรียบขึ้นด้วยนะคะตัวต่อมานะคะก็คือ kojic acid นะคะตัวนี้จะมายับยั้งการสร้างเมลานินนะคะ มีการยับยั้งเอนไซม์ตัวที่ทำให้ผิวหมองคล้ำนะคะแล้วก็ทำให้ผิวดูกระจ่างใสคือคล้ายๆกับอันเมื่อกี้เนาะแต่ว่าเหมือนแบบใส่บวกเพิ่มขึ้นไปนะคะตัวสุดท้ายนะคะก็คือกลูตาไทโอนนะคะตัวนี้ก็จะทำให้ผิวแลดูขาวกระจ่างใสนะคะเหมือนที่เราทราบๆกันดีอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้สรุปแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะก็มีส่วนผสมหลักๆหกตัวด้วยกันที่วาได้บอกไปเมื่อกี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการลดการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะที่มีอยู่ก็จะช่วยลดเลือนให้จางลงแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นใหม่อีกด้วยนะคะตัวนี้นะคะก็สามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะหลังล้างหน้าเนาะก็อาจจะมีการลงเป็นโลชั่นแล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะหรือว่าทาตัวนี้เดี่ยวๆเลยก็ได้นะคะซึ่งตัวนี้ว่ามีวิธีใช้ยังไงไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่ได้ลองใช้ Bm.B Gold White Expert Cream แล้วนะคะก็มีความรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวดูแบบนุ่มฟูขึ้นแล้วมันทำให้ดูหน้าแบบ กระจ่างใสขึ้นแบบธรรมชาตินะคะแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยคือตัวนี้จะทำให้พวกฝ้ากระจุดด่างดำจางลงแล้วก็ป้องกันไม่ให้ฝ้ามาหาเราเร็วขึ้นอย่างที่บอกนะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีเป็นเป็นฝ้าที่ผิวนะคะก็เลยไม่ได้แบบมีเห็นผลในเรื่องของฝ้าตรงนี้แต่ว่าถ้าเราทาป้องกันเอาไว้นะมันก็จะไม่มีฝ้าเกิดขึ้นกับหน้าเรานั่นเองนะคะตัวนี้มีส่วนผสมหลักๆที่มันแบบช่วยในเรื่องเอ่อฝ้ากระอะไรอย่างนี้แบบเด่นๆมากเลยนะเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะคะตัวหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ Bm.B Gold White Expert Cream ตัวนี้นะคะมีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะก็สามารถที่จะไปหา หาซื้อได้นะคะ หน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หรือสั่งซื้อผ่านทางตัวแทนจำหน่ายก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Bm.B Whitening Cream นะคะ เดี๋ยวยังไงว่าขึ้นรายละเอียดเอาไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ